พ่อค้าพลอยชาวไทยและชาวต่างชาตินะคะได้พร้อมด้วยคณะกรรมการบริหารเม่งหงีเจตั๋วร่วมบูรณะองค์เทพทั้ง 12 องค์ด้วยแรงศรัทธาอันแรงกล้าสร้างประวัติศาสตร์เป็นพุทธสถานแห่งเดียวในประเทศไทยที่ประดับพลอยแท้น้ำงามบนเครื่องทรงติดตามได้จากรายงานค่ะ
แววตาแห่งความตั้งใจผ่านการสะบัดปลายพู่กันอันวิจิตรบรรจงเพื่อแต่งแต้มสีสันจากนายช่างฝีมือดีลงบนเครื่องทรง องค์เต่าเล่าง่วนกุงเทพเจ้าศูนย์รวมจิตใจของคนไทยเชื้อสายจีน พร้อมองค์อิ๋วกวงหุดโจ้หรือเทพเจ้าเก้าดาวนพเคราะห์ องค์เทพหนำซิงแชกุงองค์เทพฝั่งทิศเหนือ และบักเต้าแชกุงองค์เทพฝั่งทิศใต้ คือการแสดงพลังศรัทธาอันแรงกล้าของคณะกรรมการบริหารเม่งหงีเจตั๋วสมาคมสว่างกตัญญูธรรมสถานจังหวัดจันทบุรี และผู้มีจิตศรัทธาในการร่วมการบูรณะแต่งแต้มสีสันองค์เทพทั้ง 12 องค์ตามหลักความเชื่อของจีนโบราณ และด้วยแรงศรัทธาอันแรงกล้าของพ่อค้าพลอยทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติที่ร่วมกันบริจาคอัญมณีแท้น้ำงามและมุกแท้เพื่อประดับลงบนองค์เทพทั้ง 12 องค์สร้างเป็นประวัติศาสตร์พุทธสถานแห่งเดียวในประเทศไทยที่ใช้พลอยแท้ประดับบนเครื่องทรงขององค์เทพ หลังจากการบูรณะมากว่า 4 เดือนตั้งแต่เดือนเมษายนที่ผ่านมาในขณะนี้ได้เสร็จสิ้นสมบูรณ์สวยงามแล้วพร้อมต้อนรับเหล่าเจอิ้วและพุทธศาสนิกชนจากทั่วประเทศเข้ากราบไหว้สักการะขอพรในช่วงเทศกาลถือศีลกินเจเมืองจันทบุรี ที่จะมาถึงในวันที่ 23 กันยายนนี้
เนื่องจากว่าองค์ฮกโจ้เนี่ย ได้ทำการก่อสร้างมาเนี่ยก็ประมาณเกือบ30 ปีละนะครับได้มีการชำรุดสึกหรอเป็นจำนวนมากนะครับเพราะองค์ท่านเนี่ยเป็นไม้แท้ๆนะครับโดยการดำริของคณะกรรมการบริหารพวกเราเนี่ยน่าจะทำการบูรณะสักครั้งหนึ่งนะครับเลยเริ่มคิดกันว่า ควรหาช่างหรือหา วัสดุอะไรมา บูรณะท่านดี ผลสรุปก็เราก็หาช่างได้นะครับ แล้วก็อีกอย่างคือได้จากไอเดียว่าความคิดว่าเมืองจันทร์นะครับ เป็นเมืองแห่งอัญมณีนะครับ เราก็ดูว่าองค์ท่านเนี่ยมีเครื่องประดับ ซึ่งอันเก่าอันเดิมเนี่ย ทำจากพลาสติก นะครับไหนๆก็เป็นเมืองแห่งเพชรพลอยแล้วพวกผมเลยก็ช่วยๆกันนะครับ รวบรวมกัน หาอัญมณีแท้ทั้งหมดนะครับ ทั้งทั่วโลกนะครับ
สมาคมสว่างกตัญญูธรรมสถานจังหวัดจันทบุรี จึงเป็นพุทธสถานธรรมแห่งใหม่ของจังหวัดจันทบุรี ที่ถูกประดับตกแต่งอย่างสวยงาม ไว้รองรับผู้มีจิตศรัทธาจากทั่วประเทศ ให้สามารถมาแสวงบุญและเข้าถึงธรรมได้ตลอดทั้งปี ถึงแม้จะหมดเทศกาลถือศีลกินเจ เมืองจันทบุรีไปแล้ว
อันนี้ผมกล้าพูดได้เลยว่าองค์ฮุกโจ้ของเราทั้ง 12 องค์เนี่ยนะครับ เป็นองค์ฮุกโจ้หรือองค์เทพเนี่ยครับแห่งเดียวประเทศไทยในโลกนะครับที่ประดับด้วยอัญมณีแท้ นะครับ ซึ่ง ที่อัญมณีที่เรามาเนี่ยเราไม่ได้ซื้อเลยนะครับ ซึ่งได้รับการบริจาคจากพ่อแม่พี่น้อง ทุกท่าน ชาวจันทบุรีและชาวต่างชาติทั้งอินเดียและทั้งทาง ชาวจีน คืออันนี้เราคุยกับทางหน่วยราชการบางส่วนก็อยากสนับสนุนให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดจันทบุรี นะครับ ซึ่งรายการโทรทัศน์ก็หลายรายการได้ทำสกู๊ปข่าวขององค์ฮุกโจ้ไปแล้วที่จะเริ่มออกเผยแพร่นะครับ ก็จะฝากเรียนพี่น้องชาวจันทร์ด้วยช่วย ประชาสัมพันธ์ช่วยสนับสนุนนะครับ ให้ คนในจังหวัดจันทบุรีและจังหวัดใกล้เคียงมาร่วมกราบไหว้บูชาขอพรจากองค์เทพ ขององค์ฮุกโจ้ทั้ง 12 พระองค์นี้นะครับ ซึ่งปีนี้เนี่ย เทศกาลถือศีลกินเจจะเริ่มในวันที่ 23 จนถึงวันที่ 2 นะครับ ตุลาคมนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นปีมหามงคลเพราะว่าปีนี้เนี่ยพอดีจังหวะว่ามีเดือน 9 2 ครั้ง นะครับ อันนี้ตามความเชื่อของ คนโบราณนะครับ ถ้าเราถือศีลกินเจแล้วมาขอพรองค์ฮุกโจ้ในช่วงกินเจเนี่ย ท่านจะประสิทธิ์จะได้ผลนะฮะ ท่านจะอาจจะ ประสิทธิ์ประสาทพรให้ประสบความสำเร็จตามที่เราอธิษฐานขอไว้ หลังจากท่านทานเจปีนี้เนี่ยนะครับ เราเรียนว่าทั้งสองโรงเจนะครับ ทางเม่งหงีเจตัวและก็ บ้วนเฮงเจตัววัดเขตเนี่ยนะครับ ปีนี้เนี่ย เราเน้นเรื่องคุณภาพของอาหาร นะครับ ก็คิดว่าประมาณ 70-80% นะครับ ของผักที่ใช้ปรุงอาหารให้บริการให้แก่พี่น้องที่มาร่วมทานเจเนี่ยครับ ก็คงจะเป็นผักอินทรีย์ปลอดสารพิษจากโครงการหลวงที่เชียงใหม่ นะครับ ก็ขอเรียนเชิญพี่น้องชาวจันทบุรีนะครับ อีกสักครั้งหนึ่งครับ วันที่ 19 เนี่ยนะครับ ก่อนอันนี้เป็นพิธีใหญ่นะครับซึ่งผมคิดว่าต่อไปในจังหวัดจันทบุรีคงจะไม่มีอีกแล้วนะครับ ก็คือในวันที่ 19 ตอนเช้านะครับเราจะมีการเบิกเนตรนะครับคือองค์ฮุกโจ้ที่อยู่ข้างหลังทั้งหมด 12 พระองค์ก็คือองค์เต่าบ้องงกุงกิ่ววงฮุกโจ้นะครับหรือก้าวดาวนพเคราะห์นะครับแล้วก็นำซิงแชกุงปักเต้าแชกุงนะครับเราจะมีการพิธีเบิกเนตรนะครับเวลา 7 โมงเช้าของวันที่ 19 นะครับเรียนเชิญพี่น้องชาวจังหวัดจันทบุรีและ ผู้ที่ถือศีลกินเจทุกท่านนะครับร่วมกันแต่งชุดขาวนะครับมาร่วมพิธี ในการเบิกเนตรและการอัญเชิญองค์ฮุกโจ้องค์เทพเจ้าเนี่ยเข้าเป็นประธานพิธีในการกินเจของเทศกาลถือศีลกินเจครั้งนี้ด้วยครับ
19 กันยายนนี้จะถือเป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งของเหล่าเจอิ้วและพุทธศาสนิกชนร่วมพิธีมหากุศลเบิกพระเนตรองค์เทพเจ้าทั้ง 12 องค์ พร้อมอัญเชิญตะเกียงเทพยดาฟ้าดินขึ้นสู่เสามังกรถือเป็นวันประกาศเปิดเทศกาลถือศีลกินเจเมืองจันทร์ประจำปี 2557 ปิตินที่มาพรถ่ายภาพทวีปิยสดสารทีมข่าว CTV รายงาน